แคนดี้ขวด ทาดา
สีแดง สตรอเบอรี่
สีเหลือง สับปะรด สีเขียว เยลลี่ฝา มาเริ่มกินกันเถอะ ไปแล้วนะ ลงโทษเปรี้ยวสุดๆเลย ไปแล้วนะ ขวดนมยักษ์
สปริงเคิล
popping candy
รสมะม่วงนี่นา
รสโซดา อร่อยสุดๆไปเลย ไปแล้วนะ สีมันแปลกๆจัง คนแพ้จะได้กินปลากระเป๋ากระยิ่งฉุบ
ปากกระเป๋ากระยิงฉุบ
ดื่มเลย
ว้าว ก็อร่อยดีนี่นา
ทาดา
Oh my god.
<laughs>